สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้มีรถสวยๆนะครับ รอบที่แล้วที่ถ่ายรวมไปเนาะเป็น เอ่อเป็นรุ่นที่เป็น standard นะครับสี่ประตูนะครับ แต่คันนี้นะเป็นตัวที่ไม่มี Carryboy นะครับ เป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ manual ห้า speed นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ ใครที่สนใจนะครับ กระบะ สี่ ประตูตัวเตี้ยนั่นเองนะครับ เป็นตัว standard เลย นะครับ เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ ไม่ใช่ตัว J นะ เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้า นะครับ รถสวยๆเลย ตอนนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ทะเบียนก็สวยด้วยนะ ห้ากลหนึ่งสี่เจ็ด นะ เป็นเลขสามตัว นะครับ ตัวรถต้องบอกว่าเดิมๆ สวยๆ เนียนๆ นะครับ ไฟนงไฟหน้านี่โคมนี่แบบใสปิ๊งนะครับ เพราะว่ารถนี่ เลขไมล์หกหมื่นเองนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์หกหมื่นนะครับ โคมไฟใสๆนะครับ ไม่มีแตกร้าวเลย ชุดกระจังหน้าก็เป็นโครเมียม นะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับผม เลขไมล์หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาก็อยู่ที่ สี่เก้าห้า นะครับ รถแบบ อ่า ถ้ามันตอนอยู่ป้ายแดงรุ่นนี้น่าจะอยู่ หกเจ็ด แสนนะครับ ตอนนี้ก็ประหยัดลงไปได้เกือบ สองแสน เลยทีเดียวนะครับ แต่เลขไมล์ยังคงแบบ หกหมื่น กิโลนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้เลย คันนี้ก็เป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นดูราวิสนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวขอส่องยางก่อน ยางคันนี้เป็นปี สิบเก้า นะครับ แต่ตัวรถเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ ดูช่องไฟประตูประตูนะครับ เนียนนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าครอบโครเมียมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้สีสดมาก เป็นรถหน่วยงานที่น่าจะจอดแบบจอดแต่ในร่มอะนะครับ แล้วก็นี่กระจกก็เป็น Toyota นะครับ เดิมๆ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวกระบะสี่ประตูของค่าย Toyota Revo นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆนะครับ มีตัวสูงตัวเตี้ยแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ สนใจรุ่นไหนก็ลองโทรมาคุยกัน ต้องบอกว่าคันนี้เป็น standard เดิมๆนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์หกหมื่น นะครับ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ ชุดทรงชุดสีอะไรเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ เซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ เพราะปกติ รถกระบะถ้ามีกันชนไอตัวสแตนเลสเนี่ย มันจะไม่มีเซ็นเซอร์ แต่คันนี้เจ้าของเดิมน่าจะไปใส่มาให้ นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุด นะครับ แล้วก็โลโก้ Hilux ตัว E นะครับ โลโก้ Revo ทุกอย่างอยู่ครบ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม นะครับ แม็กไลเนอร์ก็ เป็นแม็กไลเนอร์เดิมๆเลย ไม่มีแบบร่องรอยอะไรเลยนะ รถใหม่มากนะครับ พร้อมหูจับยึดสี่จุด นะครับผม ยังไงก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้สะอาดนะครับ เนียนตาเลยทีเดียว นะครับผม นี่ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวมันย้อนแสง ผมไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่า อ่า นี่เดี๋ยวผมมาเปิดฝั่งนี้ดีกว่า มันย้อนแสงมันจะมืดนะครับ นี่นะครับ ข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ อันพอดีช่วงนี้มันไอตัวนี้มันเยอะ เขาเรียกอะไรอะที่มันเป็นดอก ที่มันปลิวมากับลมนะครับ อันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ สะอาดสะอาดเลยสวยๆนะครับ นี่เป็นเบาะลายทางของเขานะครับ เป็น เบาะผ้าแบบชนิดพิเศษนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับ ฝั่งซ้าย Entertainment นั่นเองนะครับ ตัวเกียร์อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual ห้า speed นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเกียร์เจ็ด speed นะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ห้า speed อ่ะขออภัยครับ ไม่ใช่หก speed เป็นตัวห้า speed นะครับ เกียร์ถอยหลังยังคงเหมือนเดิม แล้วก็มาพร้อมโหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ดี วี ดี ซี ดี ได้หมดนะครับ ตัวแอร์เป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ มีแอร์แบ็คคู่หน้า นะครับ ผมต้องบอกว่าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยที่น่าใช้ นะครับ เนี่ยเบาะข้างหลังก็ กว้างเลยนะครับ เป็นสีดำเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในตัวกระบะ Toyota Revo คันนี้นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ นี่นะครับผมใครที่สนใจนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เราจะได้เห็นแบบ กันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้โอ้โหอยู่ในสภาพแบบ สวยเช้งนะครับเนี่ยเลขไมล์นะครับ เลขไมล์หกหมื่น นะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบดอกพับปกตินะครับ สวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกมองข้างอะไรมีให้ครบทุกอย่างเลยคันนี้ นะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ารถกระบะที่เป็นรถปีสูงๆหน่อยนะครับ เอ่อยอดจัดมันได้เยอะนะ ลูกค้าแบบสามารถออกรถ แบบไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้ นะครับ นี่อันนี้เป็นห้องเครื่องของคันนี้นะครับ ทะเบียน ห้ากลหนึ่งสี่เจ็ด นะครับ สวยๆ เนียนๆเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ แผ่นความลงความร้อนอะไรนี่แบบไม่มีฉีกขาดเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องก็ไม่มีแบบคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ สะอาดสะอาดมาร์กเมิร์กอะไรก็อยู่ทุกจุดนะครับ นี่นะคานหน้าซ้ายขวานะครับ แอล อาร์ อะไรก็ อยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถสมบูรณ์ นะครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมหัวน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงก็โตโยต้า นะครับถ้าเป็นฝาแท้ของ Revo มันจะสลักโตโยต้าไว้ตรงนั้นนะครับปั๊ม เอ บี เอส ปั๊มลมอะไรก็เดิมๆนะครับ ฝาครอบเครื่องเดิมหมด นะครับผมแบตเตอรี่อันนี้เป็นลูกใหญ่นะเป็นของโยซ่านะครับเป็นแบตน้ำ อึดถึกทนแน่นอนนะครับตัวนี้ นะครับฝาคานหน้าคานแก้มซ้ายขวาอะไร mark เมิร์กอะไรอยู่ครบหมด นะครับฝาโครงฝาเครื่องไม่มีแกะไม่มีเปิดนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มีคราบอะไรเลยนะ เพราะว่ารถอันนี้สภาพเดิมโรงงานเลยนะครับ mark แต้มสีอะไรทุกอย่างอยู่ครบสายพงสายพานอะไรน้ำใหม่เอี่ยม นะครับสวยๆนะครับ ฝาครอบวงฝาครอบวาล์วอะไรก็จะอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับยังไงก็ต้องฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับในตัวกระบะ Revo สี่ประตู นะครับเกียร์ manual นะครับห้า speed นะครับปีสองพันสิบเจ็ดคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับคันนี้เป็น Revo สองจุดสี่ อี เป็นตัว standard นะเหมือนรถตำรวจอะ ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกถึงรถตำรวจนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับผมก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเช่นกันนะครับยังไงก็ต้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ขออภัยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ